คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจะมีการใช้ AI เข้ามาในแวดวงภาษาและวรรณกรรมค่ะแต่ทุกวันนี้คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าความต้องการสินค้าใหม่ๆที่จะตอบโจทย์กับความต้องการหรือว่าเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยเนี่ยยังคงต้องพึ่งพา AI อย่างมากวงการภาษาก็เช่นเดียวกันคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI เราจะมาไขคำตอบกันว่า AI กับวงการวรรณกรรมหรือวงการภาษาจะเดินไปอย่างไรต่อสำหรับประเทศไทยอาจารย์คะ AI ทุกวันนี้เก่งมากเลยค่ะจนผู้ประกาศข่าวเองก็กลัวมากเลยค่ะอาจารย์ว่าเขาจะมาปลดล็อกวิชาชีพเราหรือภาษาที่เราใช้นะคะอาจารย์
อันนี้คือความตื่นเต้นที่ผมคิดว่ากำลังเกิดขึ้นนะครับ เพราะ AI ถูกไปใช้ไขภาษาต่างๆ ทั้งภาษาคนและภาษาอื่นๆ อย่างที่วันนี้จะคุยกันครับ แล้วผมจะมาสะท้อนว่าแล้วแปลว่าภาษาไทยต้องทำอะไรถึงจะทำให้ AI ใช้ภาษาไทยได้ดีครับ
ค่ะเป็นเทปที่น่ากลัวมากเลยค่ะอาจารย์แรงกระเพื่อมเอาเชิงบวกก่อนก็ได้ค่ะที่ AI สร้างในวงการนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ เอาตัวอย่างง่ายๆที่ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ AI เก่งภาษามากนะครับ การแปลภาษาสำหรับ AI ถือเป็นเรื่องง่ายมาก โดยเฉพาะภาษาที่มีปริมาณข้อมูลอยู่ในอินเทอร์เน็ตเยอะๆ เช่นภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการแปลภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวนี้เรียกว่าทำได้ด้วย AI นั้นถูกต้องสูงมากครับ จึงมีการจะไปประยุกต์ใช้ว่าเอา AI นะครับไปช่วยแปลมังงะภาษาญี่ปุ่นให้เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแต่เดิมการจะแปลแต่ละเล่มเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือน เพราะภาษามังงะนะมันแปลยากนะครับ มันมีมุก มันมีทริค มันมีอะไรต่างๆ มันไม่ใช่ตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าพอเอา
ค่ะ
AI มาใช้ระยะเวลาก็จะลดลงเหลือไม่กี่วันก็จะแปลแต่ละเล่มได้ เพราะฉะนั้นจึงมีการตั้งเป้าว่าจะแปล 50,000 เรื่องใน 5 ปี ญี่ปุ่นก็จะสามารถขายสินค้าวัฒนธรรมของตัวเองออกสู่ตลาดโลกได้มากเลยครับ นอกจากนี้นะครับ AI ยังช่วยแปลภาษาท่าทางได้ด้วย ซึ่งก็จะช่วยให้คนที่พิการนะครับสามารถเข้าใจได้อย่างที่จีนจะทำระบบเสี่ยวโม่นะครับมาใช้ในเอเชียนพาราเกมครับเรียกได้ว่าภาษาไม่ใช่มีภาษาพูดแบบปกติ แต่ยังมีภาษาแบบอื่นด้วยครับ
เขาไปปลดล็อกภาษาที่เราอยากจะรู้ใหม่ๆได้ไหมคะอาจารย์
ทั้งภาษาเก่าและก็ภาษายากๆนะครับ AI มีส่วนช่วยได้ครับ ตัวอย่างที่น่าทึ่งตัวอย่างหนึ่งก็คือ มีการพบคัมภีร์โบราณนะครับ อยู่ในกรีซนะครับ แล้วคัมภีร์นี้เป็นสีดำไปหมดแล้ว เพราะว่าถูกเขม่าของภูเขาไฟระเบิด ซึ่งเกิดขึ้นนานมาแล้วทำให้ถ้าจะคลี่ออกมาอ่านอ่านไม่ได้แล้ว แต่เอา AI มาช่วยอ่านพร้อมกับเอ็กซเรย์ก็จะพบว่าคัมภีร์นี้เขียนว่าอะไรได้ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการใช้ AI ไปแปลภาษาซึ่งมีคนพูดอยู่น้อย คือภาษากะละมังนะครับ ซึ่งอยู่แถวปาปัวใกล้ๆกับประเทศอินโดนีเซียนะครับ มีคนพูดภาษานี้เพียง 200 คน และแทบไม่มีการเขียนสักเท่าไหร่ เพราะเป็นภาษาพูดของคนพื้นเมืองเป็นหลักนะครับ โดยมีตำราไวยากรณ์ภาษากะละมัง 1 เล่ม พจนานุกรมหนึ่งเล่มแล้วใช้ AI ช่วยแปลก็จะสามารถแปลได้ ก็เรียกได้ว่าต่อไปภาษายากๆภาษาท้องถิ่นที่คนพูดไม่เยอะ ก็จะได้รับความรู้และคนทั่วโลกก็จะได้รู้จักคนแต่ละท้องถิ่นมากขึ้นด้วยครับ
แต่แล้วเราจะต้องกังวลทำไมถ้าภาษาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันมันเป็นเรื่องที่ฝึกฝนได้นะคะอาจารย์
แต่ว่าการใช้ AI มันช่วยให้แปลภาษาถ่ายทอดทางภาษาได้ง่ายขึ้นเยอะครับและภาษาที่ว่านะครับไม่ใช่เฉพาะภาษาที่เราเข้าใจกันคือภาษาคนแม้กระทั่งภาษาคอมพิวเตอร์ซึ่งคุณพรวดีอาจจะไม่เคยเขียนภาษาคอมพิวเตอร์แต่ถ้าเราแปลภาษาคนเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ได้เรียกได้ว่าต่อไปใครๆก็เขียนภาษาคอมพิวเตอร์ได้ครับเขียน
ค่ะ
coding ได้ทุกวันนี้การเขียน
ค่ะ
coding ทำให้ มีประสิทธิภาพสูงได้มากขึ้นจากการใช้ AI ครับ ภาษาอื่นๆที่เราอาจจะไม่เคยคิดคือภาษาดนตรี ดนตรีก็ประกอบด้วยตัวโน้ตเหมือนกับตัวอักษร ถ้ามาต่อกันเป็นเพลงก็เหมือนกับเอาตัวอักษรมาต่อกันเป็นคำมาเป็นประโยคครับ เพราะฉะนั้น AI นะครับที่จะมาทดแทนนักข่าวเขียนข่าวได้ ก็ต่อไปอาจจะมาทดแทนนักดนตรีได้ เช่นเดียวกันครับในการศึกษาด้านชีววิทยา เรามีตัวอักษรนักพันธุกรรมอยู่ 4 ตัว A T C G
ค่ะ
ของพวกนี้มาต่อกันก็จะกลายเป็นโปรตีนเกิดขึ้นมาได้นะครับเอาไปผลิตโปรตีนได้ เพราะฉะนั้นก็จะค้นพบความลับทางชีววิทยาความลับเกี่ยวกับชีวิตเรา ค้นพบความลับเกี่ยวกับสมองเรา เพราะคลื่นสมองก็ถือว่าเป็นภาษาอีกแบบหนึ่งด้วยครับ
อิทธิพลของ AI ในวงการภาษาตอนนี้ไปไกลถึงไหนแล้วคะอาจารย์
ไปไกลขนาดจะเปลี่ยนความเชื่อทางภาษาศาสตร์เลยครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีความเชื่อโดยศาสตราจารย์โนมชอมสกี้นะครับซึ่งเป็นนักกิจกรรมสังคม แต่จริงๆท่านโด่งดังมาจากการเป็นนักภาษาศาสตร์ ท่านเคยมีความเชื่อแล้วประกาศไว้เมื่อ 50 ปีก่อนว่า ภาษามนุษย์นั้นเป็นปรากฏการณ์เฉพาะตัว พูดง่ายๆก็คือเป็นของมนุษย์เท่านั้น จะไม่มีสัตว์อื่นที่จะใช้ภาษาในลักษณะแบบมนุษย์ แต่ว่าความเชื่อนี้กำลังค่อยๆถูกทำลายไปแล้วครับ เราพบแล้วด้วย AI นะครับว่าวานหัวทุยสามารถคุยกันด้วยภาษาที่เป็นเฉพาะของกลุ่มตัวเอง ว่ามีภาษาถิ่นเหมือนกับคนมีภาษาเหนือภาษาใต้โดยวานเองนะครับจะมีกลุ่มหนึ่งที่มีภาษาเรียกว่า1บวก1บวก3ก็คือทำเสียง แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นภาษา 5 ก็คือ ออกมาเป็นจังหวะเท่ากัน ถือว่าเป็นคนละภาษากัน วาน2กลุ่มนี้นะครับใช้คนละภาษากัน ความลับแบบนี้ไม่เคยรู้มาก่อน จนกระทั่งใช้ AI วิเคราะห์ครับ ที่น่าตกใจก็คือไม่กี่วันก่อนนะครับมีข่าวใหญ่และผมอ่านและทึ่งมากเลยก็คือ เรารู้อยู่แล้วว่าช้างคุยกันนะครับมีคล้ายๆเป็นภาษา มีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงแบบทรัมเป็ตเวลาช้างร้อง จะไม่เหมือนกัน แต่มีการค้นพบด้วย AI ว่า ช้างแต่ละตัวเวลาสื่อสารกัน มันเรียกชื่อกันด้วยเสียงที่ต่ำมากๆ แล้วรู้ว่ามันเรียกชื่อใคร
โอ้
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์เราไม่เคยพบมาก่อนว่ามันจะมี และตัวนี้แหละครับ
ค่ะ
ดูไปใจทางหักล้างความเชื่อของอาจารย์ชอมสกี้ว่าตกลงแล้วสัตว์ก็อาจจะมีภาษาเหมือนกับคนมีก็ได้ ภาษาไม่ได้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคนอีกต่อไปแล้วครับ
โอ้อันนี้มันต่อยอดไปที่วิทยาการด้านอื่นได้อีกมากมายเลยนะคะอาจารย์ ถ้าเช่นนั้นแล้วค่ะประเทศไทยจะต้องทำอย่างไรถ้า AI มีอิทธิพลในวงการภาษาขนาดนี้ค่ะ
ครับอย่างที่เราเห็นนะครับ AI กำลังไปไขความลับภาษาต่างๆ ทั้งภาษาโบราณภาษาคนพูดน้อย ภาษาพืชภาษาสัตว์ต่างๆ แล้วภาษาไทยล่ะ ถ้า AI พัฒนาต่อไปคำตอบก็คือ ภาษาไทยถ้าไม่ทำอะไร ก็จะถูกพัฒนาด้วย AI น้อยไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
เพราะภาษาไทยอยู่ใน AI น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำกันก็คือ ต้องมีโปรแกรมมีโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่เป็นระบบ AI ข่าวดีก็คือธนาคารขนาดใหญ่2แห่งของประเทศไทยกำลังทำและปล่อยออกมา คือธนาคารไทยพาณิชย์ทำโมเดลภาษาเรียกว่าไต้ฝุ่นนะครับ ตัวนี้ภาษาไทยก็จะเก่ง และจะทำให้คนไทยใช้ AI ในการทำงานด้านภาษาได้เก่งขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือของกสิกรไทยของ
ค่ะ
KBank ก็จะมีตัวที่เรียกว่าทะเลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นภาษาไทยนะครับ และยังใช้ในด้านการเงินได้ด้วย เพราะ KBank ก็คือธนาคารอยากจะมาใช้บริการลูกค้าด้านการเงินนะครับ แต่สิ่งที่ขาดไปของเมืองไทยนะครับก็คือ ทุกวันนี้ AI ที่ใช้ภาษาไทยจะใช้ด้วยความยากลำบาก เพราะภาษาไทยมีลักษณะที่ต้องใช้ คำขนาดยาว เรียกว่าใช้โทเก้นขนาดใหญ่ คงจะต้องมีการปรับระบบนี้เพื่อให้การใช้ AI ภาษาไทยมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะ
ตัวนี้อินเดียภาษาเทวนาครีเคยเอามาทำแล้วทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ก็จะเป็นตัวอย่างให้คนไทยเอามาพัฒนาแบบเดียวกันได้ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับก็คือการต้องทำชุดข้อมูลภาษาไทย เพื่อเอาไปปรับแต่งให้ AI รู้จัก สื่อสารเอกลักษณ์ไทยที่ดีขึ้น เรื่องของเรื่องก็คือถ้าเราไม่มีข้อมูลไปเทรน AI เลย AI ก็จะมองไทยด้วยสายตาฝรั่งหรือสายตาต่างประเทศ
ค่ะ
เช่น ถ้าเราอยากจะให้วาดครุฑนะครับด้วย AI อยากจะได้ครุฑแบบไทย ปรากฏว่าผมลองวาดมากลายเป็นครุฑที่ดูคล้ายมังกร เพราะตัวอย่างมังกร ภาพมังกรมันมีเยอะกว่าอยู่ในอินเทอร์เน็ต หรืออยากได้เอกสารที่มีตาครุฑนะครับ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าได้ครุฑอินโดนีเซีย มาอยู่ในเอกสารไทยเป็นต้น
ค่ะ
ที่ผมกำลังจะเปรียบเทียบก็คือ ถ้าเราไม่พัฒนาภาษาไทยนะครับ ของที่มีเฉพาะกับของไทย เช่น อาหารการกิน เช่น พืช เช่น สัตว์ วัฒนธรรม
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมแบบไทย สื่อสารเข้าไป AI ก็จะไม่สามารถสื่อสารเอกลักษณ์ไทยได้ การที่ไทยจะเอาซอฟต์พาวเวอร์ออกไปสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในอนาคตก็จะทำได้ยาก สิ่งที่เราควรจะทำก็คือทำให้ AI ช่วยให้คนไทยเอาของไทยไปขายได้มากขึ้น เหมือนที่ญี่ปุ่นเอามังงะนะครับใช้ AI แล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษไปขายตลาดโลกครับ
สิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดทำให้เห็นภาพชัดอย่างหนึ่งนะคะว่าที่เราพูดกันมาโดยตลอดว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมีบทบาทในการทำ Creative Economy มากๆเนี่ย AI ในวงการภาษาเนี่ยและก็คำแนะนำของอาจารย์ทำให้เห็นภาพนั้นชัดมากเลยค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
คุณครับ